และนี่เป็นรถ Kia Carnival นะครับที่ติดเก้าอี้เบาะผู้สูงอายุวีลแชร์นะครับใช้งานยังไงเดี๋ยวก็พาไปดูครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับก๊อฟนะครับ SCD Auto Seat นะครับและก๊อฟอยู่กับรถ Kia Carnival คันนี้เป็นรุ่นท็อปเลย SXL สีฟ้านะครับเข้ามาติดอุปกรณ์นะครับในส่วนของเบาะผู้สูงอายุนะครับอย่างเก้าอี้วีลแชร์นะครับแล้วก็รายการสำคัญนะครับอย่างต่อรางแถว 3 ยาวถึงแถว 4 ให้ใช้งานได้สะดวกขึ้น แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างนะครับขึ้นลงง่าย การใช้งานทำงานกันยังไงเดี๋ยวก็พาไปดูข้างในกันครับ โอเคครับก็มาอยู่กับเก้าอี้วีลแชร์นะครับเบาะผู้สูงอายุนะครับคันนี้ติดตั้งบนรถ Kia Carnival นะครับการสั่งการเนี่ยจะมีแบบรีโมทไร้สายอย่างที่มือก๊อฟนะครับให้มา 2 อัน แล้วก็รีโมทที่ตัวรถนะครับให้มาอีก 1 อันนะครับตัวนี้ก็คือแล้วแต่สะดวกการใช้งานได้เลย จะใช้งานเป็นไร้สายหรือติดกับบนรถยนต์ก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตสาธิตการทำงานของเก้าอี้วีลแชร์นะครับอาจจะทำให้ดูไปหลายคลิปแล้วแต่คันนี้เป็น Kia Carnival รถที่หลังคาไม่สูงนะครับว่าเขาจะขึ้นลงเนี่ยหัวติดไหมทำงานกันยังไงเดี๋ยวสาธิตการใช้งานนอกรถก่อน ตัวนี้เป็นตัวเบรกนะครับเอาไว้เบรกเอาไว้ใช้งานนอกรถก็คือกันไหลกันลื่นเวลาดูทีวีอยู่ที่บ้านไปทานข้าวนอกบ้านแบบนี้ หรืออยู่โรงพยาบาล ส่วนทางขวาตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับการใช้งานข้างนอกรถเป็นการปรับนะครับ กดสวิตช์เพื่อให้ on ไฟฟ้านะครับแล้วก็ กดปุ่มได้เลยจะเป็นสวิตช์ปรับเอนนอน หรือจะกดตั้งชันนั่งตรงๆแบบนี้เวลาใช้งานข้างนอกครับไปทานข้าวไปนั่งอยู่โรงพยาบาลนะครับไม่ต้องนั่งในสรีระที่ไม่สบายก็แค่ปรับเอนนอนสามารถสั่งการใช้งานได้เลยนะครับส่วนเรื่องของการเวลาเข็นปลดล็อกครับเข็นข้างหลังได้เลยครับเข็นได้เลยแบบนี้ค่อนข้างที่จะเบาแล้วก็ข้างหลังตัวแฮนด์เนี่ยที่เข็นเนี่ยจะมีตัวเบรกด้วยเห็นชัดๆนะครับบิดอย่างนี้คนเข็นนะเบรกได้เลยนะครับสองข้าง ไม่ไปแล้วนะครับใช้งานง่ายๆทีนี้ก็สาธิตเพิ่มเติมการเอาขึ้นรถ ก็หมุนนะครับเข้าตรงล็อกได้เลย เข้าตรงล็อกแบบนี้ ดันให้สุด ดันให้สุดเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะแน่นและชิดแล้วนะครับ เบรกสักทีนึง เพื่อกันไหลกันลื่นจริงๆมีอุปกรณ์เสริมด้วยแต่ขออนุญาต ใช้งานเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงแป๊บหนึ่งครับ ไปตัด ต่อเลยได้ปะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับสำหรับรถที่ เป็นประตูบานสไลด์ก็จริงแต่ว่าวงสวิงหรือบานประตูเนี่ยเขาไม่ได้กว้างมากตัวนี้จะเป็นใช้งานนอกรถนะถ้าเกิดเป็นรถที่บานสวิงไม่ได้กว้างมากก็จะมีตัวนี้ เป็นตัวรองน่องนะครับ เป็นตัวรองน่อง เราก็แค่วางเข้าไปนะครับข้างๆเบาะเราจะมีเป็นตีนตุ๊กแกนะครับในการแปะนะครับในการแปะ นะครับ ในการแปะต่างๆแปะข้างใต้แบบนี้ เวลานั่งจริงเนี่ยครับ จะได้นั่งในสรีระที่สบายบางบ้านเนี่ยไม่สามารถงอขาได้ ต้องการที่จะพาดขามาแบบนี้ ตัวรองน่องตรงนี้ก็จะตอบโจทย์การใช้งาน จะเป็นเหมือนกับว่าเป็น top up ที่จะใช้งานนอกรถแปะเอา เพราะว่าถ้าเกิดติดไปด้วยในรถที่บางสวิงเล็กอย่างเงี้ย มันจะ วงสวิงไม่พ้นอ่ะแบบนี้แยกประกอบได้เลย เทนี้จะสาธิตการใช้งานขึ้นลงรถนะครับ อันนี้เป็นไร้สายไร้สายเนี่ยก็คือกดปุ่มได้เลย เท้าแขนวาง นั่งเลยครับ เอาหัวพิงเบาะเลยนะครับ แบบนี้ ค่อยๆขึ้นครับ เป็นระบบมอเตอร์นะ ตอนนี้สังเกตว่าล้อเนี่ย กำลังเก็บนะครับ เก็บเพื่อเวลาเบาะขึ้นไปอยู่บนรถนะครับ หัวจะได้ไม่สูงนะครับ ไม่ชัน ไม่รู้สึกว่าหัวชิดกำแพง แล้วก็ถ้าเป็นรถเกียร์สังเกตนะครับ เบาะมันจะมีการปรับเอนเอง ปรับเอนเองเนี่ย เราทำเป็นระบบ Memory Seat นะครับ ก็คือ เบาะปรับเอนเอง คนนั่งเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย เพื่อที่จะหัวไม่ติดเพดานนะครับ ไม่ต้องปรับอะไรทั้งสิ้น คนนั่งนั่งเฉยๆได้เลยนะครับเบาะปรับเอนเองอีกครั้งหนึ่งกลับมาข้างในแล้วนะครับ แบบนี้อ้าวขานั่งปกติได้เลยครับ ดูสังเกตวงสวิงนะครับ แบบนี้ อย่างก๊อฟสูง 170 นะครับ สบายมากๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย โอเค อยู่บนรถแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นคำสั่งใช้งานบนรถนะครับ เดินหน้า ถอยหลัง หรือแม้กระทั่งปรับเอนนอนนะครับ เป็นไฟฟ้าหรือเบาะไฟฟ้าตัวหนึ่งบนรถนะครับ แบบนี้เลยใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็พวกนี้รับประกันกันดูแลหลังการขายกัน บอกเลยว่านานนัก5 ปีเลยเป็นอย่างต่ำนะครับ ไม่ต้องมา maintenance ไม่ต้องทำอะไรเลยสำหรับเบาะเก้าอี้ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เป็นวีลแชร์นะครับ สนใจก็เข้ามาคุยกันก่อนได้เลย ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ข้างหลังจะเป็นรายการต่อรางนะครับ อันนี้เป็นต่อรางแบบถอดเบาะนะครับ แถว C ออกไปเลยนะครับ กรณีที่เราใช้งานเนี่ยเราก็ดึงแถวหลังเนี่ยแถว3นะครับ เดินหน้าขึ้นไปนะครับเดินหน้าขึ้นไป แบบนี้นะครับ ปึ๊บแบบนี้ข้างหลังเนี่ย ตรงนี้จากของเดิมครับจะเป็นเบาะนะครับ เราทำเป็นช่องเก็บของนะครับให้ใช้งานได้อเนกประสงค์มากขึ้น ดึงเปิดออกมาแบบนี้เลย ข้างๆเนี่ยทำสวิตช์นะครับนี่ต้อง on ไฟจะมีไฟ อันนี้ไม่ได้ on ไฟไว้แต่ข้างล่างเนี่ยก็คือจากของเดิมเป็นที่เก็บเบาะนะครับ วันนี้เป็นที่เก็บของนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ซ้ายขวาเก็บได้หมดไม่ได้ใช้นะ พับเก็บนะครับ ปิดเรียบร้อย ดึงเก็บเรียบร้อยนะครับ เก็บงานง่ายมาก ดึงกลับมาถ้าจะมีคนนั่ง ใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับสำหรับรายการต่อรางถอดเบาะออกนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอย่างพวกสครับเพจกันรอย พวกนี้เอาไว้กันรอยรถยนต์นะครับ เวลาเราจะวางของพวกนี้ไม่ให้รถมีรอย ติดเพิ่มเติมไปครับ อย่างนี้เป็น 8 ชิ้นรอบคันเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็รายการสุดท้ายนะครับเป็นบันไดข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว V3 ของทางร้าน ข้อดีของตัวนี้คือหน้าเขาจะกว้างนะครับ ใหญ่เวลาเหยียบขึ้นลงทำได้ง่ายนะครับสำหรับรุ่นอื่นๆก็มีนะครับ ลองดูเพิ่มเติม เรามีให้เลือกหลายแบบเลย แต่ถ้าแนะนำกับรถเกียร์ต้องเป็นตัวนี้เลยบันไดข้าง V3 นะครับ แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวรถ Kia Carnival มาติดเบาะวีลแชร์ผู้สูงอายุคันนี้นะครับ สนใจนะครับ อยากจะเข้ามาดูงานนะครับ ที่นี่เลย SCD Auto Seat สาขาพระราม2นะครับหรือจะติดต่อสอบถามนะครับ Facebook Fanpage นะครับ SCD Auto Seat นะครับ แล้วก็ผลงานต่างๆ YouTube Channel นะครับ SCD Auto Seat นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ แล้ววันนี้ก๊อฟลาแล้วครับ สวัสดีครับ